เอา ถ่านเฮาก็ติดแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็จะเอาเขียดเฮามาหมกนะครับ ไฟยังแฮงอยู่นะครับพี่น้อง หาแนวมาหมกกัน บัดนี้เฮาก็จะเอาฝาหม้อเฮามาปกนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้เพิ่นระอุนะครับพี่น้อง ไฟแฮงพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นมาสูงๆ ไว้ก่อนครับ ถ่านหลายโพด สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมเขยอุบลคนบึงกาฬนะครับ ในช่องหากินหาแดกนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เขียดน้ำเต้านะครับ หมกนะครับ หมกเขียดน้ำเต้านะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็เลยปะให้มันเย็นจักหน่อยนะครับ ร้อนกินยากครับ เบิ่งครับ อุ้ย เอายังไม่ต้องกัน ขมแล้วเนาะ นี่ครับ มาครับ กินข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มาครับ ลืมใส่ลูกโดดพี่น้องเอ้ย เขียดน้ำเต้านะครับพี่น้อง หรือเขียดบักแดงนั่นแหละครับ หมกใส่ขี้เถ้าไฟเด้อครับพี่น้อง หมกแบบห่อใบตองหมกไฟ มันสิหอมแบบนี้เลยครับ ใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เห็นแม่เฒ่าผมว่าเขาเจ้าไปแล่น แล่นแง่งเอาแม่น้อง แล่นนำทุ่งนาเอา นี่ครับ ว่าบ้านผมก็บ่มี บ่เคยเห็นเขาเจ้าแล่นจักเทื่อ มีเห็นแม่เฒ่าผมนั่นแหละไปแล่น ดอกใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง ให้มันสะใจเลย ลืมมาข้าวครับพี่น้อง เมื่อคืน เลยได้มาไว้ใหม่ ไคแน่ละเป็นข้าวใหม่ครับ ครับ ปั้นข้าวใหญ่ๆ ใส่เลย คักครับ คักชิบหายเลย แซ่บว่ะ นี่ผมโทรถามพ่อผมเลย ผมก็บ่เคยหมกเขียดจักเทื่อครับ อีพ่อบอกว่า ห่อใส่ใบตองแล้วก็ไปหมกกลางไฟ เตาไฟมันจั่งแซ่บว่าซั่น แม่นความลาวอีหลีครับ พ่อผมตอนนี้เพิ่นก็อยู่สกลนะครับ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้สูตรอีพ่อเด้อครับ โยนใส่หม้อนึ่งก็ได้แล้วว่า หม้อนึ่งข้าวเฮานะว่าซั่น โอ้ แซ่บคักพี่น้อง เบิ่งเนี่ย สิเบิดแล้วครับ ลืมใส่ลูกโดด โอ้ย ผิดหวังหลาย บ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง ป๊าด บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้ โอ้ย เกลี้ยงไม่ลอยครับพี่น้องเอ้ย ป๊าด หมดพอดีก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณครับ